งานที่พื้นแบตผมหมดนะ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู
ผมก็เลยยืมโทรศัพท์พี่สาวถ่ายเนี่ยครับ งานที่พื้นทั้งหมด สวยเลยครับต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ โอ้โหเห็นเลขแล้วซื้อหวยเลยนะครับ โอ้น่ากลับไปปั้นมากเลย โอ้มีพญานาคเลยแถวนี้ ลองใช้โทรศัพท์ถ่ายด้วยนะครับ
เออ
โทษครับ ขอบคุณคนให้ตังค์นะครับ
โอ้
นี้ผมมาอยู่ที่วงเวียนพระนารายณ์แล้ว เดี๋ยวคอยรถออกอะไรเดี๋ยวเริ่มวาดกันตอนนี้ผมพักเหนื่อยเหลือเกินอยู่กับไอ้เขียว วันนี้งานเกษตรแฟร์วันแรกลพบุรี วันนี้ลำไยไหทองคำมาร้องเพลง นักร้องคนแรกดาราคนแรกที่มางานครับผม เกษตรแฟร์วันแรกอะ ของขายเต็มเลย เมื่อวานผมจะไม่สบายโอ้โหตากฝนจะปวดหัวปวดขมับเลยเดินกลับบ้าน วันนี้ได้อะไรมาก็รีบไปซ่อมเลยลองขับไปเขียวกลับบ้านนะ พี่เขียวก็พามาขายรูปแล้วพรุ่งนี้ก็จะไป แต่ผมก็ไปทำสตาร์ทมือมาแต่ก็ยังติดยากอยู่เหมือนเดิมเพราะว่ารถให้มันออกแบบมาให้สตาร์ทให้ให้ถีบแล้วก็ สตาร์ทเครื่องไงไม่ได้ให้แบบว่าดึงแล้วสตาร์ทแล้วผมก็ไปแปลงดึงมือ ก็ยังมันติดได้แต่ยากยากสตาร์ทเท้าเดียวง่ายสุดโอเคครับอยู่งานเกษตรแฟร์วันแรกครับนี่วันแรก อยากจะวาด พื้นเป็นกรอบแล้วก็จะวาด ตัวเล็กสวัสดีค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเรียกใช้ได้นะคะ น้องร้าน ร้าน ไม่รู้น้องก็ขายอะไรหอยดองมั้งครับ ก็เดี๋ยวที่พื้นผมจะทำเป็นกรอบแล้วตรงกลางผมจะวาดกระดาษเป็นหลวงปู่ทวดไอ้เขียวอยู่ฝั่งตรงข้ามผม เดี๋ยวจอดนี้ขวางทางเขาโอเคครับ ในงานเกษตรแฟร์วันที่หนึ่งวันนี้ลำไยไหทองคำมาแค่อย่ามาดูกัน ของขายเต็มเลย
ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะอย่าลืมอย่านะคะวัยรุ่นหนุ่มสาวนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะชาว
แน่นไปหมดเลย ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีพญานาคตนนี้อีกตนหนึ่ง
จังหวัดลพบุรีนะคะไม่ควรพลาดนะคะกับคอนเสิร์ตดีๆศิลปินดังๆนะคะทุกค่ำคืนนะ
แล้วตรงกลางก็จะเป็น เป็นหลวงปู่ทวดโอเคมาลุยกันดีกว่า
ฟรีดูฟรีทุกค่ำคืนนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะพบกับลำไยไหทองคำ
ตอนนี้ได้จมูกกับตาหลวงปู่ทวดแล้วครับ จะเหมือนไหมเนี่ยผมก็ไม่ได้วาด โอ้ยฟันเหรอ เด็กๆที่มาเล่นด้วยที่บิ๊กซีมาเรียนด้วยครูโน้ตครูโน้ตวาดรูปให้หน่อย โอเคครับลุยต่อจะเก็บให้ดีที่สุดครับผมยังไม่ได้เก็บรอยย่นที่ผิวท่านก็เลยดูยังไม่แกะแล้วเก็บค่อยๆเก็บไปโอเคครับ ก็ใช้สีน้ำเงินเป็นหลักเก็บเงาโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองทุกคนนะครับฝนจะตกเลยครับเมื่อวานหนูก็ตากฝนวันนี้โดนตากอีกแล้วไม่สบายแน่ๆดูแล้ว อุตส่าห์ไปซ่อมไม่เขียวมาครับโอเคครับมาลุยกันดีกว่าแต่กระดาษผมโดนฝนได้สวัสดีครับ เรียกใช้ได้ครับเพราะว่า เมื่อวานกระดาษเปียกหมดเลยแต่กระดาษผมพอแห้งแล้วเหมือนเดิมเนี่ยแห้งแล้วเหมือนเดิมเมื่อวานผมเดินตามเรียกใช้ได้ครับพี่ชายรักขนม
นะคะตอนนี้ไฟ
โอเคมาดูกันสู้ตายครับจะเหมือนหลวงปู่ทวดไหมอย่ามาดูกัน
นกค่ะ
ขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองทุกคนนะครับโอ้ย
มาชิมมาลองกันซะให้ได้แล้วท่านจะติดใจนะเนื้อนุ่มค่ะ
ไอ้เขียวจอดฝั่งตรงข้ามไหม ก็ดีจอดตรงนี้ได้ดูได้ง่ายด้วย รถผมล็อกไม่ได้ครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนคอยไป ตัวเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วผมให้มันตากฝนอย่างเงี้ยแล้วคอยมันจะเป็นไรไหมครับเนี่ย <laughs> ถ้าคอยเป็นพังอีกผมร้องไห้แล้วนะ ผมก็ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่เก่งเครื่องยนต์โอ้ให้มันตากฝนอย่างเงี้ย มันจะเป็นไรมันได้เครื่องยนต์ผมเนี่ย <laughs> เอาอีกแล้วผมแล้ว เสียววิววิวยังเลย โอ้ ไม่ใช่เพิ่งเปลี่ยนมาไม่พังเลยโดนน้ำเนี่ย เนี่ย โอ้โหฝนตกหนักแล้ว ครับมาหลบกับพี่ร้านน้ำอะ พี่เรา ไอ้เขียว มันยังอยากอาบน้ำเครื่องอย่าพังนะพรุ่งนี้ต้องไปสอน ให้มันรู้กันไปฝนก็หยุดเราไม่ได้เดี๋ยวมาดูกระหนกสามตัวแบบอลังการเนี่ย วาดด้วยหิน <laughs> ฝนก็หยุดเด็กศิลป์ไม่ได้ ในงานเกษตรแฟร์วันที่หนึ่ง ของขาย โอ้เราฝนก็แต่สงสัยผมจะไม่สบายแล้วเนี่ย ตากฝนมาสองวันแล้ว สงสัยจะเข้าโรงพยาบาลนะถ้าเกิดพวกนี้ ครูขี้มูกไหลไปสอนหนังสืออย่าว่ากันนะเด็กๆโอเคมาดูกระหนกกันกระหนกแบบอลังอลังกันเลยดีกว่า โอเคครับเด็กงานเกษตรแฟร์วันที่หนึ่ง ฝนก็หยุดเด็กศิลป์ไม่ได้ ไม่รู้ผมวาดอะไร เหมือนงาน composition งานองค์ประกอบอะ ใหญ่มากโอเคครับเดี๋ยวผมจะแต่งให้สวยแล้วกัน ฝนก็หยุดเด็กศิลป์ไม่ได้ <laughs> ด้านนอกยังขายของกันอยู่กันเต็มนะของอร่อยอย่างนั้นเลย วันกันวันเกษตรแฟร์วันที่หนึ่งครับ ไอ้เขียวได้ล้างรถแล้ว <laughs> เดี๋ยวโทษครับ จะขายอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวมาลุยกันหนกกันต่อ แถววาดก็มันเดียว วาดไม่ได้วาดกับน้ำมานานแล้วผมโอเคครับเดี๋ยวงานเกษตรแฟร์วันที่หนึ่งอะ โทษครับ เออใช่ตัวเล็กหรือเปล่าคะ <laughs> ร้องเพลงไหนคะเนี่ย โอเคครับ <laughs> น้องตอนนี้เป็นทหารแล้วน้องนักร้องไปเขาเป็นทหารดุริยางค์ อยู่ในกองทัพแล้วเราใช้กองทัพโอเคให้มาดูกันหนกกัน แล้ววงเวียนพระลายวงเวียนเทพสตรี มันเลยจะมาหยุดเหล็กศิลป์
นะคะ หรือจะเป็นหมูอบแพงนะคะ
โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวผมใส่กระหนกนี้
เราซื้อราคากันก่อนได้
ชอบใจวางที่ถ้วยนะครับ
หรือจะเป็นในด้านหมูกระทะนะคะร้านดีๆนะคะราคาเริ่มต้นที่สามสิบเก้าบาทนะคะ
เดี๋ยวผมจะใส่กระหนกตรงนี้หน่อย ยังไงเอาโทรศัพท์ส่องดูนะครับจะเห็นความอลังการของกระหนก
เลือกชิมรับทานกันก่อน
ไทย
ใหญ่มาก
ได้นะคะ
พิสูจน์ความอร่อยกัน
กับหมูกระทะดีๆนะคะ
เห็นเลขก็ซื้อหวยแล้วนะครับ
ราชานกกระทา
พี่ชายร้านหมูปิ้งไง
นะคะยังไม่เคยทานใช่ไหมวันนี้มาลองค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นในด้านเสื้อผ้าพอนะคะเสื้อผ้าเด็ก
ทั้งมัน อร่อย
เห็นเลขก็ซื้อหวยเลยนะครับ
เสื้อผ้าผู้ใหญ่นะคะเสื้อผ้าแฟชั่นสวยๆนะคะหรือจะเป็นถุงเท้ารองเท้านะคะ
มาลุยกันต่อไอ้เขียวได้ล้างรถ
กิฟช็อปประดับผมนะคะเครื่องโทรศัพท์มือถือ
สตาร์ทติดไหมเนี่ยโดนน้ำ
นกและเอามาย่าง
กระเป๋าหนังกระเป๋าแฟชั่นนะคะ
เออใหม่
มาย่าง
เข็มขัดหนังเข็มขัดแฟชั่นนะคะหรือจะเป็นแว่นตาแว่นสายตาก็ดีนะคะ
งานเกษตรแฟร์วันที่หนึ่ง
หรือจะเป็นเครื่องเครื่องกำยานนะคะของฝากอร่อยมากนะคะ
วันนี้
เลือกซื้อมาขายกันก่อนได้นะคะ
ไม่ได้ชอบใจบาง
ทานแล้ว
แฟนคลับผมมาไปอยู่ทุกงานชอบใจบางที่ช่วยนะ
หรือเพลงไปเพลงมานะคะก็หายน้ำนะคะ
วันนี้ลำไยไหทองคำมาแด่องค์พระนารายณ์
หาแซ่บสปีดนะคะสดจากไร่ใหม่จากสวนกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับผมสู้ตายครับ
ของกันสดๆใหม่ๆนะคะหรือจะเป็นน้ำมะพร้าวปั่นนะคะหวานหอมชื่นใจ
ผมจบ ลายพุ่มแล้วโหหน้าหน้าเอาไปปั้นมากเลย อาจจะดูมั่วๆหน่อยแต่ลงตัวยังไงไม่รู้ แห <laughs> ไอหมาน้อยคิดว่าของกิน ขอบคุณคนที่ให้ตังมาครับ ดู โหน่ากลับไปปั้นมากหรือไปปั้นทีดีแล้วก็หล่อเป็นโลหะ อยากได้เป็นไงก็บอกเลยโอ้โหแต่กลับไปแกะไม้ก็ได้ปั้นปูนก็ได้มันลาย โอเคอยากได้แบบไหนก็บอกนะอันนี้เป็นงานตัวอย่างที่ผมขูดพื้นใหญ่มาก อันนี้เอาหินวาดที่พื้นโอ้โหสวยเลยใครเห็นเลขแล้ว วางตังที่ถ้วยนะครับผมวาดยังวาดที่พื้นอยู่แต่กระดาษผมเก็บแล้วหลวงปู่ทวดผม นะครับ ขอบคุณโทรศัพท์พี่สาวครับ ร้านโอ้ครับ น้องสาวผมปอโท ไม่ถ่ายเลยสงสัยคุยกับแฟน ครับ ขอบคุณพี่สาวครับชอบใจวางงานขอบคุณคนให้ตังค์มาครับ เห็นเลขแล้วซื้อหวยนะครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้โหเฮงๆแล้วเลยถ่ายไว้นะเมื่อเห็นเลขนะครับ สาธุหวยนะครับน่ารักจังเลย น่ารัก ปากหวานด้วยน่ารักงานที่พื้นแบตผมหมดนะผมก็เลยยืมโทรศัพท์พี่สาวถ่ายเนี่ยครับงานที่พื้นทั้งหมด โอ้สวยเลยต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ โอ้โหเห็นเลขแล้วซื้อหวยเลยนะครับโอ้น่ากลับไปปั้นมากเลย โอ้มีพญานาคเลยแอบเลย เออ เราใช้โทรศัพท์ถ่ายด้วยนะครับ โอ้ขอถ่ายไกลๆ โทษครับ ขอบคุณคนให้ตังค์มาครับ
ตอนนี้โน้ตกลับห้องแล้วครับไอ้เขียวพากลับห้องแล้ว นะครับ ผมได้แค่ครึ่งองค์ ครับผมผิดสเกลไงโทษทีนะครับอย่าเปิดเปิดแฟลชไม่ได้มีสองเปอร์เซ็นต์แบตผมหมดนะครับ ครับเดี๋ยวถ่ายตอนเช้าให้ดูครับ แสงอันนี้แสงนีออนนะ ก็เลย ครับผมว่าได้แค่นี้ครับ ผมพูดโทษครับ เดี๋ยวนี้ไปต่อกัน ดูด้วยตากับดูด้วยกล้องอ่ะก็จะต่างกันหน่อยนะครับ นะ โอเคครับ กลับห้องแล้วสีเขียวพากลับห้อง โอ้โหคอยที่ซื้อมาใหม่ตัวเจ็ดร้อยห้าสิบ ดีจริงๆครับ ร้านจักรยานโบราณบ้านส้ม แต่ผม ยังไม่เข้าใจจังหวะการดึงผมทำตัวสตาร์ทมือมาแล้วก็ปั่นอยู่กับที่มันติดยากมันต้อง ขี่ทีทีทีแล้วก็ปล่อยคาร์ดนิดเดียวติดเลย ดีมากเลยครับ แต่ตอน ถีบอยู่เฉยๆไม่ติดนะ มันยากผมไม่มีแรงหรอกครับแล้วก็ ใช้มือดึงไม่ติดต้องดึงแรงๆจริงๆมั้งครับ แต่ขี่ขี่ขี่แล้วก็มันมีแรงเหวี่ยงมั้ง ก็เลยติดง่ายมากเลย โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมตัวไปสอนอาบน้ำก่อนนะนอนแล้วขอหลวงปู่ทวดคุ้มครองนะครับ แบตผมหมดผมก็เลยกลับด้วยแหละแล้วก็กะว่าจะอยู่ดึกเหมือนกันแต่ คอย กลับดีกว่าพรุ่งนี้มีสอนนะมีสอนคอยหลวงปู่ทวดคุ้มครองนะครับ เก็บไม่สวยขอโทษทีครับก็พรุ่งนี้มาดูงานนะ เก็บไม่ดีขอโทษทีครับ ห้องดีเทล แสงนีออนแสงที่ห้องเดี๋ยวมาดูตอนเช้ากันว่าจะเป็นไงตอนนี้ไปแล้วหลวงปู่ทวดคุ้มครองทุกคนนะครับคุณยายประจุตัง ที่ทำให้มีตังให้คุณอาอีกห้าสิบบาท ผมได้มาร้อยกว่าบาทมั้งวันนี้ <laughs> ร้อยเดียวแล้วก็ได้กิน น้ำยี่สิบบาทได้กินหมู ปิ้งพี่ชายยี่สิบบาท วันนี้ครับผม ขอบคุณคุณแม่ผมที่ให้ตังค์ติดตัวมา ร้อยหนึ่ง โอเคครับ พาเพื่อนมาขายรูปครับแค่ไปแล้ว ขอให้พ่อหลวงก้าวงอกครับ พ่อหลวงก้าวงอกครับ สิคุ้มครองครับ หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับไปแล้ว พ่อค้าแม่ค้าขายดีครับเดี๋ยวผับก็เลิกคงได้เงินกันเต็มอีกอะ <laughs> ไปโอ้